สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ กับสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะมีต้นไม้สวยๆอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่แบบ จึ้งมากเลยนะคะ ต้นนี้มีนามว่าต้นลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะ ต้นลูกไม้ปลาคาร์ฟแต่ก่อนเอฟมาต้นนิดเดียวนะคะ ต้นละเป็นพันนะคะ ราคาแรงมาก เราก็เลย เก็บสะสมไว้เพื่อจะเอามาทำจำนวนต่อไปนะคะ อันนี้เพิ่งเห็นนะคะ เพิ่งเห็นต้นแม่ของต้นนี้ ต้นแม่แบบจึ้งสวยมากๆนะคะ เป็นใบกลม เป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟใบกลมนะคะ ใบก็จะ พื้นใบนะคะก็จะมีสีชมพูนะคะ ด่าง ไปด้วยนะคะ ตรงสะดือนะคะ นี่ ตรงสะดือก็จะเป็นสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้ม แล้วก็พื้นใบก็จะมีสีชมพู สีขาว สีเขียวนะคะ นี่ส่วนก้านนะคะ ก้านก็จะเป็นสีชมพู ใบสวยกลม แล้วก็มีใบเดียวนะคะ แต่ว่าลำต้นแข็งแรงมากๆนะคะ เป็นใบใหญ่มาก อันนี้ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือเราแบบใหญ่แล้วนะคะ เจอแบบบอนสีของเรา ใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกนะคะ ต้นลูกของต้นลูกไม้ปลาคาร์ฟกัน นี่ก็จึ้งมากเลยนะคะ นี่ลูกดูความด่างของต้น บอนสีลูกไม้ปลาคาร์ฟมีใบกลมนะคะ ใบกลมสวยงามมาก ไม่ใช่ต้นเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นหัว บอนสี ลูกไม้ปลาคาร์ฟหัวที่เราผ่าไว้นะคะเพื่อนๆให้ดู อันนี้หัวที่เราผ่าไว้ แล้วเราก็จับเอาใส่กระถางโรยๆเลยนะคะโรยใส่กระถางเลยใส่ด้วยกันเลย แต่ก่อนก็ผ่าแล้วก็ใส่กระปุกไว้นะคะ รู้สึกว่า มันผอมแล้วก็มันไม่ค่อยแข็งแรง เราก็เลยผ่าแล้วเราเอาใส่กระถางไว้ รู้สึกมันแข็งแรงแล้วต้นใหญ่กว่ากันนะคะ นี่ ดูความสวยของลูกไม้ปลาคาร์ฟดูใบนี้นะคะ ลูกไม้ต้นเดียวกันแต่ว่าสีมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อย่างต้นนี้นะคะ ความด่างเขียวนะด่างเขียวด่างชมพูสวยงามมากเลย นี่นะคะ ใบกลมสวย ดูใบนี้ ทั้งๆที่เป็นแม่เดียวกันนะคะ แต่ความสวยแตกต่างกัน นี่ ดูสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรา ก็จะ วันหลังก็จะแยกใส่กระถางนะคะ เราจะทำจำนวนไว้นะคะเผื่อไว้วันใดวันหนึ่งนะคะ เราก็ออกเอามา โพสต์ขายหรือว่าเอามา ไลฟ์ขาย นะคะ เพื่อที่จะ เก็บเงินนะคะ เอาไว้ ซื้อขนมซื้อ อะไรให้ลูกๆนะคะ นี่เพราะว่าเราเอฟมาเยอะแล้วนะคะ เราก็อยากที่จะปล่อยหารายได้บ้างนะคะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆดูเผื่อคนไหนที่สนใจเราก็จะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้กัน นะคะ ในราคาที่แบบย่อมเยานะคะ นี่สวยงามมากๆ